ในนามของเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนน่าอยู่ขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปอนอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้มีมติ ฉันทามติที่ร่วมกันสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง นำไปสู่ชุมชนจัดการตนเอง โดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งขอประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันดังต่อไปนี้ หนึ่งประเด็นการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีเป้าหมายร่วมกันที่จะ เพิ่มพื้นที่สีเขียวและเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ ออกระเบียบ กฎหมายข้อระเบียบข้อบัญญัติและก็มาตรการทางสังคมที่เกี่ยวข้องกับการเผา ไฟป่าฝุ่นละอองและมูลขยะมูลฝอยต่างๆครับสองประเด็นการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มีเป้าหมายร่วมกันที่จะพัฒนาระบบข้อมูลตำบลที่เน้นกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน และนำข้อมูลไป ก่ออกกฎระเบียบ มาตรการทางสังคมและชุมชน สามประเด็นเกษตรกรยั่งยืน มีเป้าหมายร่วมกันที่จะจัดตั้ง สนับสนุนศูนย์การเรียนรู้ทางเกษตรกรรมยั่งยืนในชุมชน สร้างเครือข่ายเกษตรกรรมปลอดภัยในพื้นที่และเครือข่าย และร่วมกันลดปัจจัยเสี่ยงในเรื่อง การควบคุมบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยขับเคลื่อนลดเหล้าในงานประเพณี จัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยสร้างครอบครัวต้นแบบจัดการขยะในครัวเรือน ทั้งนี้เครือข่ายร่วมสร้างชุมชนน่าอยู่ ขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปอนอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีความมุ่งมั่นที่จะร่วมกัน รักษาไว้ วัฒนธรรมประเพณีและสร้าง การเรียนรู้ทั้งในระดับเครือข่ายและข้ามเครือข่าย ที่รวมกันพัฒนาให้เป็นจังหวัดน่าอยู่ครับ
ครับในนามของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพครับก็ขอให้คำยืนยัน กับทั้งผาบ่องและก็เมืองปอนนะครับรวมทั้งเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ ทั้ง สี่สิบ แห่งที่มาลงนามความร่วมมือกันในวันนี้นะครับว่าทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส จะเป็นอีกภาคีหนึ่งนะครับที่จะร่วมลงเสริมในการขับเคลื่อนตามที่ท่านนายกทั้งสองท่านได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นี้รวมทั้งจะทำหน้าที่ในการ จัดการหรือว่าสร้างกระบวนการให้ทั้ง สี่สิบ แห่ง และก็แม่ข่ายศูนย์จัดการเครือข่ายทั้งสองแห่งนี้ได้มีโอกาสในการที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อนำไปสู่การสร้างศักยภาพขององค์กรปกครองท้องถิ่นเพื่อนำไปสู่การสร้างศักยภาพของ ชุมชนท้องถิ่นหรือพี่น้องประชาชนในและก็ทุกภาคส่วนในพื้นที่เพื่อนำไปสู่การสร้างความสุขการสร้างสิ่งดีๆงามๆให้เกิดขึ้นกับชุมชนท้องถิ่นของเรานะครับรวมตลอดทั้งเพื่อจะได้ร่วมกันนะครับในการที่จะกับท่านผู้ว่าการจังหวัดในโอกาสต่อไปสำหรับการขับเคลื่อนร่วมกับองค์กรของถิ่นและพี่น้องชาวแม่ฮ่องสอนไปสู่การสร้างให้จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดที่น่าอยู่เป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยความสุขนะครับบนพื้นฐานของการเอาพี่น้องประชาชนชาวแม่ฮ่องสอนเป็นเป้าหมายในการที่จะทำงานไปสู่เป้าหมายดังกล่าวร่วมกันนะครับเราก็ขอให้คำมั่นสัญญากับทุกท่านไว้พร้อมๆกับท่านด้วยนะครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดท่านผู้แทนท้องถิ่นจังหวัด ขอบคุณในส่วนของศูนย์ประสานงานวิชาการ ในส่วนของภาคเหนือตอนบนหรือล้านนานะครับที่ได้มาเป็นธุระประสานกับศูนย์ในส่วนของอบต.ผาบ่องนะครับและก็อบต.เมืองปอน รวมตลอดทั้งขอบคุณท่านนายก ที่เป็นแม่ข่ายเดิมนะครับสองท่านก็คือท่านนายกขยันวิมงชัยจากลำพูนและรวมทั้ง นักวิชาการและก็นักจัดการเครือนักจัดการนะครับของ ของแม่ข่ายลำพูนนะครับก็คืออุโมงค์และรวมตลอดทั้งท่านนายกมนพยะเขียวอบต.แม่ปากอำเภอแม่สอดจังหวัด ตากนะครับที่ได้กรุณา มาด้วยตนเองและก็ส่งเจ้าหน้าที่มาทำงานกับศูนย์ประสานงานวิชาการภาคและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับขอบคุณทั้งสองอบต.ครับก็คือทั้งผาบ่องและเมืองปอนและโดยเฉพาะยิ่งครับขอขอบคุณทั้งสี่สิบแห่งที่จะมาเป็นเครือข่ายร่วมกันเพื่อทำหน้าที่ในการที่จะทำให้ชุมชนท้องถิ่นของเราเป็นชุมชนท้องถิ่นที่มีความเข้มแข็งพี่น้องประชาชนของเราจะอยู่กันอย่างมีความสุขเพื่อเป็นฐานของประเทศที่ดีอย่างมั่นคงต่อไปในอนาคตครับและขอให้ทุกท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาของท่านโดยสวัสดิภาพหลังจากเสร็จภารกิจแล้วครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ